ไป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 เลยขอบคุณที่ของรางวัลด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ คุณพี่
นะ
คือว่าจำเนียนน่ะมีเรื่องสำคัญจะบอกให้คุณพี่ได้รู้นะคะ
ชำเนียงมีเรื่องอะไรจะบอกพี่นะฮะ
คือว่าตอนนี้จำเนียนน่ะกำลัง
เดี๋ยว
จำเนียนตั้งท้องได้3 เดือนแล้วค่ะคุณพี่
จำเนียงท้อง3 เดือน
ค่ะ
มาเรียนมาพอดีเลย
คุณพี่
คือ จำเนียงเขามีข่าวดีบอกกับพี่ จำเนียงท้องได้3 เดือนแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่คุณมาเรียม
โชคดีจังเลยนะคะฉันดีใจด้วยนะจ๊ะแม่เดีย
ขอบคุณค่ะคุณพี่
คุณพี่คะ
ฮะ
ฉันก็มีเรื่องอยากจะบอกคุณพี่เหมือนกันค่ะคือว่าตอนนี้มาเรียมเองก็ตั้งท้องได้3 เดือนแล้วนะคะคุณพี่
คุณมาเลยว่าท้อง3 เดือน
ค่ะค่ะ
โอ้โหทำไมโอ้โหมันท้องไปขนาดนี้ดีเลยจะได้ทันใช้เลยมีลูกทันใช้
คุณพี่คะ
ฮะ
คือว่ามาเรียมน่ะมีเรื่องอยากจะเรียนให้คุณพี่ทราบ ขอเวลาคุณพี่สักครู่จะได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมมานะคุณนะ
ขอเวลาสักแป๊บนึงนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้ามาเรียมมีอะไรจะคุยกับพี่คุยตรงนั้นไม่ได้หรือไง
คุณพี่คะ คุณพี่ลืมไปแล้วหรอคะว่าคุณพี่ไม่ได้มีเมียแค่2 คนคุณพี่ยังมีแม่สร้อยสนอยู่อีก1 คนนะคะ
พี่จะลืมได้ยังไง แม่สนน่ะเขางอนกลับไปอยู่บ้านเขาพี่นะไม่ลืมแต่ว่าพี่ก็รู้จะทำยังไงกับแม่สนดี เขาอีกอย่างคุณแม่เนี่ยเข้ากับแม่สนไม่ได้เลย
พี่แม่สนเขาก็เป็นคนแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะอีกอย่างคุณพี่เองก็รู้นิสัยแม่สนดีว่าแม่สนเป็นคนยังไง
จริงค่ะ
พี่คะ
จำเนียนเห็นด้วยค่ะคุณพี่ไปตามคุณสนเธอกลับมาเถอะค่ะเดี๋ยวเธอจะนอกใจนะคะคุณพี่
จำเนียงคิดว่า ให้ไปตามแม่สนกลับมาอยู่รวมกันที่นี่
ค่ะคุณพี่
มาเรียนขอเถอะนะคะ
เอา
เพราะคุณพี่อยากมีเมียเยอะก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะคุณพี่
อย่าคือพี่ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าแต่ว่ามันเข้ามาเองไง
ค่ะคุณพี่
เออ
มาเรียขอร้องเถอะนะคะไปตามแม่สนกลับมาเถอะนะคะ
ถึงไหนแล้ว คือว่า เอางี้ถ้าทั้งสองคนนะตกลงปรงใจพร้อมกันคิดว่าดีพี่ก็จะไปตามกุศลกลับมา
ค่ะคุณพี่
เอางี้ไปเข้าพักกันก่อนดีกว่า
ค่ะค่ะ
นะ 3 เดือนแล้วหาอะไรปิดปากคุณเนียนด้วย อ้าวนวลนวล นวลเว้ยนวล โอ้โห
เสร็จหรือยังล่ะลูกเอ้ยเก็บของเก็บ
เสร็จแล้วครับพ่อแล้วตกอยู่ที่
ก็เห็นยืนเก็บอยู่ได้
จะไปไหนแล้วไปทำงานบ้านนะมาเก็บเองเนี่ย
ก็ผมก็ไปทานอย่างอื่นนั่งดี
แต่งตัวเหมือนบอยเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟร้านอาหารเลยเนี่ย
เรียกยังไงบ่อย
<laughs> นี่มานี่ มีเรื่องวานใช้
มีเรื่องอะไรครับ
ก็คือว่าอยากจะให้ขับรถเนี่ยไปที่บ้านทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋อ
ไปรับกุศลกลับมาอยู่ที่นี่
รับกุศล อ๋อแล้วเอาอะไรไหมฮะ
แกรีบไปรีบกลับรถฉันเนี่ยคันไหนก็ได้จับไปเลยนะเติมน้ำมันให้เต็มถังและอีกอย่างเนี่ยไปสุพรรณบุรีนะ ฝากซื้อขนมสาลี่
ครับ
นะไปไหนอ่ะ
รอแป๊บ
เฮ้ยคุยกันก่อน
ไม่อยากคุยด้วยแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เอ๊ะแล้ว
เมาโทรเรียกกูเลยนะเนี่ย
คุณสนนี่ จะกลับมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ก็บริการตัวเองก็ได้ อ๋อวันเกิดนี่เมื่อวานน่ะ วันก่อน
วันก่อนด้วย เฮ้ยมึงถ่ายไหม
เฮ้ย หมายถือก็เมาแล้วเหรอ
เมาเลยเนี่ย
ไปตามคุณสนกลับมา
เฮ้ย
ขับรถคันไหนไปก็ได้เป็นเบิ้ลอะไรก็เอาไปให้หมดเลย
นี่เอา
เมาจริงปะเนี่ย
มาจริง
<laughs> ไปตามมาแล้วทีนี้ถึงสุพรรณบุรีนะ ซื้อขนมสาลี่มาถุงหนึ่งถุงใหญ่ๆเลยประมาณ1,000
ครับ
กว่าบาทเองนะแล้วก็แตงโมสัก 4-5 ลูก
อ่ะเอาตังค์มา
เอาไปเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยนะ
ครับ
ที่เหลือแกเอาไป
แล้วจะพันจะไปไหนเรา แล้วเติมน้ำมัน1,000
น้ำมันเต็มถังก็1,000 นึงประมาณนั้น
อ๋อแล้วซื้อสาลีแล้ว
สาลี่มา 1,500แล้วก็แตงโมอีก5
ครับ
ลูกฝากคุณแม่ที่เหลือเอาไป
ครับ ฮะ อาจจะที่แล้วมันเนี่ยมันมีแค่นี้แล้วจะยังไงแล้ว
เดี๋ยว เก็บค่าเช่านาแป๊บ เดี๋ยว
หวานปากมันเสกเลยเนี่ย
<laughs> ติดนี่เลย
หักแล้วไหม
โอนนะครับ ครับ ทำไมนี่ทำไม
ก็เนี่ยมัน20เอง
20ไหน
ไม่พอเติมอะไรล่ะ
20ที่ไหนมันแบงค์5,000แบงค์5,000เขาออกใหม่แล้ว
โอ้
เขาเปลี่ยนราชการแล้วไง
อ๋อ
เขาเปลี่ยนใหม่
จริงอ่ะ
แบงค์5,000เนี่ยมันจะเป็นสีอย่างนี้
โอ้
แกไม่ต้องออกสีไม่เคยใช้ในมือเอาใช้กันแล้ว
และเนี่ยนะ
น้ำมัน 1,000 สาลี่
ครับ
1,500 แตงโม5
ครับ
ลูกที่เหลือมึงเอาไป
ฮะ โอ้โห
รีบไปรีบกลับ
ไปวักมือก็ทั้งนั้นกูเนี่ย
ชมการแสดงต่อไปครับท่านผู้ชม